สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ผ่านไปแล้ว 2 นัดด้วยกันนะครับสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยในนัดแรกลิเวอร์พูลก็เสมอกับเชลซีไป1-1นะครับส่วนในนัดที่ 2 ก็เปิดรังแอนฟิลด์ชนะบอร์นมัธไปได้3-1ส่วนโปรแกรมการแข่งขัน 5 นัดถัดไปของลิเวอร์พูลนั้น เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคมนี้ลิเวอร์พูลจะต้องออกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันที่ 3 กันยายนเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับแอสตันวิลล่า 16 กันยายนออกไปเยือนสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ 24 กันยายนเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและ 30 กันยายนจะปิดท้ายเดือน 9 ด้วยการออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ โดยหลังจากที่ทุกทีมแข่งไปแล้ว 2 นัดนะครับทางด้านของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ได้ออกมาทำนายว่า ทีมไหนจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ โดยได้มีการวิเคราะห์ทีมเต็งออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์โดยทีมไหนมีโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสูงที่สุดในฤดูกาลนี้ครับ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปตาชี้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีสิทธิ์ป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไว้ได้สูงถึง 91% เลยทีเดียวขณะที่อาร์เซนอลนั้นตามมาห่างๆและลิเวอร์พูลตามมาเป็นอันดับที่ 3 ครับ ออปตาบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังได้นำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 หลังจากที่เตะกันไปแล้ว 2 นัดโดยผลยังคงออกมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์เก่านั้นมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์มากที่สุดสูงถึง 91% เลยทีเดียวขณะที่อาร์เซนอลรองแชมป์เก่านั้นมีโอกาสคว้าแชมป์ตามมาเป็นอันดับ 2 แต่ก็ห่างจากแมนซิตี้อยู่เยอะโดยอัตราของอาร์เซนอลนั้นอยู่ที่ 5.3% ส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นมาเป็นอันดับ 3 ที่ 2.4% และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เพียงแค่ 0.7% เท่านั้นครับ มาต่อกันด้วยข่าวตลาดซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับโดยรายงานข่าวล่าสุดได้ระบุว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นซื้ออังเดรกางแซมบ้าไปแล้วแต่ก็โดนปฏิเสธครับ ESPN สำนักข่าวกีฬาชื่อดังได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ยื่นข้อเสนอ 30 ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวอังเดรมิดฟิลด์เลือดบราซิลแต่ก็โดนทางด้านฟูมิเนเซ่สโมสรต้นสังกัดปัดทิ้งพร้อมยืนยันว่าแม้จะอัพราคาก็ยังไม่ขายตอนนี้ครับ หงส์แดงนั้นต้องการที่จะคว้าตัวอังเดรในวัย 22 ปีเพื่อเข้ามาร่วมทีมให้ได้ก่อนที่จะปิดตลาดซื้อขายนักเตะในวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับแต่ทางด้านของฟูมิเนเซ่สโมสรต้นสังกัดก็ต้องการจะเก็บนักเตะเอาไว้ใช้งานอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาล โดยนอกจากทางด้านฟูมิเนเซ่จะปฏิเสธข้อเสนอแล้วบอร์ดบริหารของพวกเขาก็ได้แจ้งกับทางฝั่งลิเวอร์พูลว่าต่อให้ยื่นด้วยราคาที่สูงขึ้นพวกเขาก็จะไม่ปล่อยอังเดรที่เหลือสัญญาถึงปี 2026 ออกไปเด็ดขาดครับ โดยอังเดรเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของฟูมิเนเซ่ถูกผลักดันขึ้นชุดใหญ่เมื่อ4ฤดูกาลก่อน หลังจากนั้นก็กลายเป็นตัวหลักของทีมอย่างต่อเนื่อง ลงเล่นทุกรายการไปแล้ว 148 นัด มี 3 ประตู 3 แอสซิสต์ โดยตัวอังเดรนั้นก็เพิ่งจะถูกเรียกติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ และในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ฟูแล่มอีกหนึ่งสโมสรของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้เคยยื่นข้อเสนอ 20 ล้านยูโร แต่ก็โดนปฏิเสธไปแล้วครับ โดยถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะพลาดการได้อังเดร แต่รายงานข่าวก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหาแคนดิเดตรายอื่นสำหรับเสริมแกร่งในแดนกลาง หลังจากที่พวกเขาต้องเสียทั้งจอร์แดนแฮนเดอร์สันและฟาบินโญ แต่ลิเวอร์พูลจะไม่มีแผนหวนกลับไปเดินหน้าคว้าตัวอังเดรอีกครั้งในตลาดซื้อขายนักเตะรอบหน้าอีกแล้วครับ ส่วนแข้งคนต่อไปที่เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลก็คืออิกาปิเอ โดยหงแดงรู้สึกลังเลที่จะซิวแข้งรายนี้มาร่วมทัพ เนื่องจากเจ้าตัวเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บครับ ลิเวอร์พูลนั้นกำลังชั่งใจกับความพยายามเสริมทัพในโค้งสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้ กับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งซ้าย เปโร อิกาปิเอของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น เนื่องจากนักเตะนั้นเพิ่งจะได้ออกมาวิ่งกลางแจ้งได้เท่านั้นครับ โดยรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูลได้ระบุว่าผู้เล่นในวัย 21 ปีรายนี้ได้รับบาดเจ็บเท้ามาตั้งแต่ปลายฤดูกาลก่อน แต่จนถึงตอนนี้เจ้าตัวยังทำได้เพียงแค่วิ่งรีดเหงื่อกลางแจ้งข้างสนามเท่านั้น ยังไม่สามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ ซึ่งเรื่องนี้นำมาซึ่งความกังวลว่าถ้าหากลิเวอร์พูลนั้นดึงดันที่จะคว้าดาวเตะชาวเอกวาดอร์มาร่วมทีมให้ได้แล้ว อาจจะเกิดปัญหาการตรวจร่างกายไม่ผ่าน เหมือนกรณีก่อนหน้านี้กับนาบิลเฟคีกองกลางชาวฝรั่งเศส สำหรับอิกาปิเอนั้นเพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยสัญญาของเขานั้นขยายออกไปถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 โดยตำแหน่งหลักของเขาก็คือเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งซ้าย โดยสามารถเล่นได้ทั้งรูปแบบกองหลัง 4 คน หรือแบบ 3 ปราการหลังตัวกลาง นอกจากนี้เจ้าตัวยังถือว่าเป็นแข้งสารพัดประโยชน์ โดยสามารถยืนเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายและวิงแบ็กซ้ายได้อีกด้วย โดยเจ้าตัวมีสนนราคาประเมินอยู่ที่ 34 ล้านปอนด์ครับ สำหรับผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวลงเล่นไป 43 นัดในทุกรายการ ทำไปได้ 1 ประตู 1 แอสซิสต์ จัดเป็นแข้งสายดุดัน เพราะว่าเจ้าตัวถูกเหลืองแดงไล่ออกถึง 2 ครั้ง และอีก 1 ใบแดงโดยตรงครับ สื่อเผยลิเวอร์พูลพร้อมแย่งบาร์ซ่า แย่งตัวชูบีเมนดี้ค่าฉีกสัญญา 51 ล้านปอนด์ สโมสรลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่วางเรื่องของตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เนื่องจากล่าสุดมีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาเพื่อจ่ายค่าฉีกสัญญาของมาร์ตินซูบีเมนดี้จากสโมสรเรอัลโซซิดาดที่ราคา 51 ล้านปอนด์แข่งกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับ โดยรายงานจาก The Athletic ได้กล่าวว่า ผู้เล่นวัย 24 ปีรายนี้คือผลผลิตจากเรอัลโซซิดัดอย่างแท้จริง โดยตัวเขาเคยอยู่กับอดีตเทรนเนอร์อย่างชาบี้ อลอนโซซึ่งปัจจุบันกำลังคุมทีมเลเวอร์คูเซ่นแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีเป็นผู้คอยปลุกปั้น ดังนั้นซูมิเบนดี้จึงศรัทธากุนซือวัย 41 กะรัตเป็นอย่างมาก ต้องการที่จะตามรอยเท้าไปค้าแข้งให้กับทีมใหญ่ อย่างหงส์แดงลิเวอร์พูล เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหรือราชันชุดขาวเรอัลมาดริด โดยสัญญาที่เจ้าตัวเซ็นไว้กับสโมสรเมื่อปี 2022 นั้น มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 51 ล้านปอนด์ อยู่ในข่ายที่ลิเวอร์พูลจะสามารถจ่ายได้ จึงขึ้นอยู่กับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมเท่านั้น ว่าตัวเขายังคงต้องการกำลังเสริม นอกเหนือจากวาตารุเอนโดหรือไม่ อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญของยอดทีมจากแอนฟิลด์ก็คือเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่กำลังมองซูบีเมนดี้อยู่เช่นกัน เพื่อหวังจะเอามาเป็นทายาทของเซอร์คิโอ บุสเกตในตำแหน่งกองกลางเบอร์ 6 จนถึงขั้นที่เจ้าตัวเคยชื่นชมกองกลางรายนี้แบบออกนอกหน้ามาแล้ว ซูบีเมนดี้คือแกนกลางของทีมที่เจ๋งมากๆ ชาบี้ เอนันเดส เทรนเนอร์ของอาซูกราน่าพูดถึงดาวเตะชาวสเปน เขาเป็นคนที่คอยบัญชาการเกม ทั้งยามที่มีบอลหรือไม่มีบอลกับตัว นอกจากนั้นเขายังสามารถชนะลูกกลางอากาศได้ ถือว่าเป็นแข้งเด่นในตำแหน่งดังกล่าว นอกจากนี้เขายังเข้าใจรูปแบบการเล่นที่พวกเราชอบเล่นกันที่บาร์เซโลนาอีกด้วย โดยความได้เปรียบเรื่องสถานการณ์การเงินนั้นตกเป็นของลิเวอร์พูลซึ่งมีสถานการณ์ที่ดีกว่าบาร์เซโลนาแต่ระดับการแข่งขันที่หงส์แดงลงเล่นในฤดูกาลนี้ พวกเขาอยู่ในระดับยูโรปาลีกเท่านั้น อาจจะไม่เย้ายวนมากพอที่จะหว่านล้อมแข้งที่เหลือสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 ให้มาร่วมทีมครับ มาปิดท้ายกันด้วยบทสัมภาษณ์ของนิวมิลเลอร์ที่ได้ออกมายกย่องการประเดิมสนามแห่งความทรงจำของโดมินิกโซบอสไลระหว่างชัยชนะ 3-1 เหนือบอร์นมัธที่แอนฟิลด์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ โซบอสไลเป็นแข้งที่ยอดเยี่ยมมาก เมลเลอร์กล่าวในรายการรีวิวโชว์ทางช่อง LFC TV Go ครับ ช่างเป็นการประเดิมสนามในบ้านที่ยอดเยี่ยม เขาได้ลงเล่นตลอดทั้งเกม และผมคิดว่าแฟนบอลรู้สึกเพลิดเพลินกับการที่ได้เห็นเขาลงเล่นครั้งแรกที่แอนฟิลด์สิ่งเดียวที่เราจะเห็นจากเขา คือเขาจะเข้าไปในกรอบเขตโทษของคู่แข่ง เขามีความตั้งใจที่จะขึ้นไปข้างหน้า และเช่นกันกับการทำงานในส่วนของเกมรับ ผมคิดว่าเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีในส่วนของเกมรับด้วย เขามักจะลงไปช่วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทางฝั่งขวา ผมคิดว่าเราจะเห็นเขาดันขึ้นหน้าเยอะมากและมองหาทางเลือกอยู่เสมอ และเขาจะทำประตูได้อย่างมากมายในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้ทางด้านของนิวมิลเลอร์ยังชื่นชมไปที่การเล่นของดิเอโกโชตาที่ทำประตูแรกในฤดูกาลและทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องในทีมของเจอร์เก้นคล็อป สำหรับโชต้านั้นเขาดูสดมากเขาดูกระหายจริงๆเขาเล่นในตำแหน่งที่ถอยต่ำในตำแหน่ง false nine และพุ่งเข้าหาคู่แข่ง เมลเลอร์กล่าว เขายังเป็นตัวอันตรายเช่นกันและเขายังปรับตัวเข้ากับหน้าที่ในเกมรับได้ดีด้วยและเขาช่วยตัดบอลได้อย่างยอดเยี่ยม ผมได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดีมากจากโชต้าและผมก็ดีใจที่เขาทำประตูแรกในฤดูกาลได้แล้ว นิวเมลเลอร์อดีตแข้งของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ